ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นนะครับสาธิตวิธีการเปิดนะครับเครื่องตัดเลเซอร์นะครับ อันดับเริ่มแรกนะครับจะต้องเปิดที่ main switch นะครับของ main switch ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวควบคุมนะครับ ไฟทั้งหมดนะครับของเครื่องเลเซอร์นะครับจาก off นะครับเปิดเป็น on ครับ สังเกตมาว่านะครับเวลาเปิดเสร็จนะครับจะมีนะครับไอ้ที่ stabilizer นะครับที่ตัวควบคุมไฟฟ้าครับนะครับ จะมีไฟติดขึ้นมา ลำดับถัดมานะครับ ก็จะไปเปิดนะครับออกซิเจนนะครับมีทั้งออกซิเจนแล้วก็ไนโตรนะครับ ครับเราก็จะเปิดออกซิเจนนะครับถ้าเกิดเราใช้ตัดเหล็กนะครับเป็นออกซิเจนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ตัดพวกอลูมิเนียมนะครับสแตนเลสก็จะเป็นนะครับไนโตรนะครับ ลำดับถัดมานะครับ ต้องที่หน้าเครื่องนะครับ ที่หน้าเครื่องจะมีปุ่ม Emergency นะครับเราก็บิดนะครับไปด้านซ้ายเพื่อให้ Emergency ดีดออกมานะครับ แล้วก็นะครับ เปิดนะครับสวิตช์นะครับ ตัวที่1นะครับแล้วก็จะมีนะครับ สวิตช์ key นะครับบิดสวิตช์ key ไปนะครับ จะได้ยินเสียงนะครับเครื่องทำงานนะครับและถัดมานะครับอุปกรณ์นะครับตัวที่2คือหัวเลเซอร์นะครับฝั่งด้านนั้นนะครับ หัวเลเซอร์ นะครับอยู่ในตู้นี้นะครับ ก็จะมี Emergency Stop เหมือนกันนะครับ บิดนะครับนะเพื่อให้ Emergency Stop บิดขึ้นแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับเป็น on สถานะนะครับไฟนะครับนะเมื่อ alarm ขึ้นสีเขียวเสร็จปุ๊บนะครับให้กดที่ Start นะครับของหัวเลเซอร์นะครับ ให้ขึ้นไฟแดงนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะมากดปุ่มนะครับ สวิตช์นะครับนะ สีเขียวตัวนี้ลงไปนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ถัดมาเราก็มาดูนะครับที่หน้าจอนะครับมอนิเตอร์นะครับขึ้นนะครับพร้อมนะครับที่จะนะครับทำการนะครับนำไฟล์ที่เราเขียนแบบมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในนะครับตัวโปรแกรมของเครื่องตัดเลเซอร์นั่นเองนะครับ